สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์ล็อกตีนผีตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ล็อกตีนผีแบบใช้สปริงนะครับ ก็คือเราสามารถกดล็อกแล้วก็กดเพื่อปลดล็อกเปลี่ยนตีนผีได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่เปลี่ยนตีนผีบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้งวิธีใช้งานกันนะครับ ง่ายมากครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เราถอดตีนผีอันเก่าออกก่อนนะครับ ถอดน็อตออกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ถอดน็อตของชุด ล็อกตีนผีตัวใหม่นะครับ หมุนออกนะครับ ค่อยๆหมุนออกมานะครับ จะเป็นอุปกรณ์เป็นสปริงแล้วก็เป็นปลายน็อตอย่างนี้นะครับ เอาปลายน็อตใส่เข้าไปแทนน็อตตัวเดิมนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือใส่ล็อกเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็เอามือกดสปริงไว้แล้วก็ค่อยๆหมุนล็อกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราจะล็อกแน่นหรือล็อกไม่แน่นแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเราล็อกแน่นมันก็จะกดยากนิดนึง แต่ว่าการใช้งานก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ นี่นะครับเวลาเราใช้งานเราก็คือเอามือดันสปริงนะครับ แล้วก็ใส่ตีนผีเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะล็อกแล้วครับ แค่นี้ เราจะถอดก็กดสปริงเหมือนเดิมนะครับ เอาตีนผีออกนะครับ แล้วใส่กดสปริง ครับตีนผีเข้าแล้วครับ แล้วก็ปล่อยให้มันล็อก นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ทางหน้าเพจนะครับ ราคาตัวละ 80 บาทนะครับ